สวัสดีครับอยู่กับผม Fame Fame pa pa na นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม R the Vampire Legacy นะครับ R ตัวที่เราเล่นอยู่นะครับเป็น davina นะครับ ตัวนี้นะครับราคาประมาณ เก้าร้อย Robux นะครับ เราจะมาโชว์พลังของมันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเป็นอาการ การแบบบีบคอนะครับ อันนี้ก็ถ่ายในโทรศัพท์นะครับ ก็คือแบบเราไม่มีกล้องในคอมนะครับ แล้วเราก็ไม่มีไมค์ด้วยนะครับ แป๊บนึงนะ อืม เราหาตัวทดลองก่อน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย อืม คนไหนดี คนไหนจะเป็นเหยื่อของเรา คนนี้ไหม รอนะครับ นี่นะครับ เป็นท่าการบีบคอนะครับ damage แรงมากนะทุกคน ดูสิ นะครับ อย่างท่าต่อไปนะครับ ท่าต่อไปเป็นการเผาคนนะครับ โดยท่านี้นะครับจะใช้เป็น spell นะครับ ไอ้ท่าเมื่อกี้กดเส้นนะครับ ขอโทษที่ลืมบอกนะครับ แต่ถ้าใครเล่นในโทรศัพท์มันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าให้กดอ่าให้กดเป็นแบบ Bird Cook นะครับ อันนี้นะครับ ก็เป็นการเผาคนนะครับ มันเป็นเผาคน มันถือว่าไม่ใช่เผาคนนะครับ มันเป็นเหมือนแบบว่าแบบทำให้ทุกคนปวดหัวครับ แล้วก็อ่าเหมือนเป็นมีความร้อนด้วยนะครับ ซึ่งพลังนี้เราชอบใช้นะครับ มันแบบสนุกดี ทดลองกับใครดีนะ ใครจะเป็นตัวหนูทดลองให้เรา หาก่อนนะครับ โอเคครับ อ่า เรามาต่อกันเลย ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่านี้นะครับ เอาไปไหนแล้ว วิ่งไวมากเลยนะครับ ตัวเมื่อกี้ อยู่นี่อยู่นี่ นี่นะครับ ก็จะใช้เป็น ประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นเป็นไอความร้อนนะครับ แล้วก็ท่าต่อ แล้วก็ท่าต่อไปนะคะเป็น ท่าหักคอนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับจะเป็นการหักคอที่แบบว่าใช้พลังแบบ ยกขึ้นไปแล้วหักคอครับ สามารถใช้กับตัวฟรีนะครับ แล้วก็ตัว Robux บางตัวนะครับ เช่นพวก Original Vampire นะครับ นะครับ เดี๋ยวนี่นะครับจะเป็นท่านี้เลย นี่นะครับก็จะเป็นการหักคอนะครับ แล้วก็ท่าต่อไปนะครับจะเป็นการพุ่งพุ่งแบบ โยนไฟไปครับเป็นโยนลูกบอลไฟไปนะครับท่านี้นะครับจะใช้ได้แค่เฮเว่นนะครับก็คือนางฟ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่าต่อไปนะคะจะเป็นซัมนัมนะครับซัมนัมนะมันก็คือเป็นท่าที่ทำให้ทุกคนนอนหลับนะครับ อ่าท่านี้อ่าdavinaจะใช้ได้แค่คนเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้มันมีแค่ตัวเดียวนะครับก็เลยใช้กับตัวนี้ไปก่อนนะครับ ท่าต่อไปนะครับเราจะต้อง เอ่อเดี๋ยวนะครับหาก่อนนะ ท่าต่อไปเหลือท่าสุดท้ายแล้วครับเป็นท่านี้นะครับ มันอ่ะ <laughs> คือเราขอโทษนะครับเราอ่านไม่ออกนะครับแต่ว่าที่รู้ๆก็คือมันต้องใช้กับพวกหมาป่านะครับถึงจะ working นะครับมันจะเป็นการแปลงร่างให้หมาป่ากลายเป็นแบบคือมันเป็นมนุษย์หมาป่านั่นแหละครับแต่ว่าเราจะทำการแปลงร่างให้เขาเป็นหมาป่าแบบไม่ได้เต็มตัวนะครับจะเป็นการแปลงร่างเกือบเต็มตัวแล้วก็ทำให้เขาหลับนะครับ เดี๋ยวไปหาหมาป่าก่อน อืม โอเคครับตอนนี้เราก็ไปขอนะครับถ้าต่อไปนะคะจะเป็นการเทิร์นนะครับ นี่นะครับเป็นการแปลงร่างแบบให้ได้เต็มตัวนะครับ พลังคือแบบเยอะมากแล้วก็ทำให้เขาหลับนะครับ ขอบคุณสำหรับ วิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเฟเฟปปนาด้วยนะครับสวัสดีครับ